ฟุตบอลโดเรมอน
ฟุตบอลเดมอนมอนมอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวเกมฟุตบอลโดเรม่อนครับ
ฟุตบอลเดมอนค่ะ มอนค่ะ มอนค่ะ
นี่
อะไรฟุตบอลอยู่
อ๋อต้องต่อด้วยนะ มีคู่มือไหมเอ่ย ลูกฟุตบอลอยู่ในซอง
อ๋อมันมีสองอันเอง
ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ก็ขอยืมชิ้นหน่อย
ไหนขอยกกล่องด้านหลังให้ดูหน่อยครับว่ามันต่อยังไงนะครับ
นี่ครับ ก็ต่อแบบนี้
นี่ตอนนี้ไอกำลังทำการประกอบนะ ส่วนอโปก็กำลังทำการ
แกะ
ต่อเขามีอุปกรณ์มาให้ครบเลย แล้วก็นำมาต่อเองนำมาต่อสนามฟุตบอลเอง เหมือนเล่นฟุตบอล อ๋อนี่ก็จะมียางใช่ไหม แล้วก็ต่อสนามนะสำหรับป้องกันลูกบอลกระเด้งออก
เสร็จแล้ว
โอเค โอ้ นี่เป็นสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลโดราเอม่อนแม่ก็
ฟุตบอล
ฟุตบอลโดราเอม่อนนะ น่ารักมากๆเลยแล้วเขาก็มีลูกบอลให้ด้วย2ลูกใช่ไหมพี่ไอ
ใช่ เย้ชนะ
มาถึงชนะเลย อโปเอาสู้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 
ชนะ
เข้าประตูตัวเอง
เอาชนะอีกแล้ว
อ้าวเริ่มอโปสู้ไอ อันนี้ดีนะอันนี้
ชนะ โปแพ้ โปแพ้ไปแล้ว
ไม่ใช่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตฟุตบอล
เอ้า ได้แล้ว สี่
เพลินเพลิน
โอเค ได้สี่แล้ว
ฟุตบอลนะคะ No ไม่ใช่ช็อกโกแลตลูกบอล โอเค
อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโปสตอรี่ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อาโปบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย เฮ้ย